สวัสดีครับ ตอนนี้ ก็เข้าสู่เมืองโบราณเวียงสะเป็นเมืองนอกนะครับ อยากจะแนะนำ โบราณวัตถุ ตรงนี้ก็เรียกว่าปูชนียวัตถุก็คือ รูปของ พระพุทธรูป ประจำวิหารของวัดเวียงสะ พระพุทธรูป ประจำวิหารของวัดเวียงสะ ซึ่งมีทั้งหมดหกรูป ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็ ที่จริงทำด้วย ศิลาทรายแดงนะครับ แต่ว่า ได้ถูกทาสีทับ ก็เลยไม่ได้เห็นเนื้อแท้ของ องค์พระ เดี๋ยวก็จะมีของเดิมก็เราจะ เห็นจากพัทธสีมาของ อุโบสถวัดเวียงสะนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูป คาดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่สอง ของวิหารแห่งนี้ รุ่นแรกก็ชำรุดแล้วก็ถูกบรรจุไว้ในเจดีย์ ตั้งอยู่ที่ตรงที่พระพุทธรูปตั้งอยู่ในขณะนี้แต่ว่า เจดีย์ก็ได้ผุพังไปตามกาลเวลาก็เลยเอา เอาพระพุทธรูปรุ่นใหม่มาวาง เรียกว่าพัทธสีมานะครับ พัทธสีมาก็คือ การกำหนดเขต ของ พิธีทางพระพุทธศาสนานะครับ แต่ว่าของวัดเวียงสะนี้ จะแปลกอยู่นิดหนึ่งก็คือจะมีสองสองใบ หรือพัทธสีมาคู่ ซึ่งมีน้อยวัดที่จะมี สองใบแบบนี้นะครับครับทำด้วยหินทรายแดงนะครับเหมือนกับ องค์พระพุทธรูปที่อยู่ในวิหาร จากข้อสันนิษฐานว่าที่มีสองใบก็คือ หนึ่ง เป็นวัดที่มีเจ้าเมืองหรือกษัตริย์เป็นผู้สร้าง ประการที่สองก็คือ มีสอง นิกาย ศาสนาพุทธนิกาย มหายาน ได้มาก่อน ต่อมาก็เถรวาทได้เข้ามาแต่ไม่เชื่อในความบริสุทธิ์เลยสร้างเพิ่มอีก อีกหนึ่งใบ ก็ถือว่าเป็นศาสนาเดียวกันแต่คนละนิกายกัน ก็ปรากฏอยู่ในเมืองนี้ สองใบนะครับ